สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง First Junior นะครับนี่ ครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนท่านผู้ชมแปลงนะครับนี่ Sonic Disc นะครับผมจะแปลงเป็นดัมนะครับแล้วก็อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะใช้อะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับนี่ arm ครับอันนี้ผม สั่ง arm แบบ ยืด2นิ้วมานะครับนี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจัดทรง ไปเลยทีเดียวเลยครับแล้วก็เนี่ยครับ ของผมมันเป็นเกียร์โยงแบบ ดิสนะครับอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นดัมครับเปลี่ยนยกชุดเลยแล้วก็บูทครับนี่ก็ไม่รู้หรอกครับเดี๋ยวก็ลองครับบูทสั้นบูทยาวก็ปนๆกันไปครับอันนี้ก็ เป็นตัว ล็อกตรงนี้ครับ นี่ ล็อกตรงนี้ แล้วก็อันนี้ตัวดึงเบรกครับอันนี้ก็มือลิงครับนี่ มือลิงของหน่วยครับแล้วก็ดุมครับเดี๋ยวผมก็จะทำการไปเปลี่ยนดุมดิสเป็นดุมดำตัวนี้นะครับเดี๋ยว รอผมเปลี่ยนดุมก่อนนะครับแล้วผมก็จะมาทำการประกอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับวัยรุ่น เดี๋ยวก่อนงบประมาณก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบให้ดูนะครับ
เนี่ยนะครับตอนนี้อุปกรณ์ก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีพวกนะครับเพิ่มเติมมาก็คือโช้คนะครับอันนี้ก็สูงประมาณ255นะครับแล้วก็นี่ที่เอาไปสานมาเดี๋ยวผมจะทำการประกอบใส่ เข้ากับรถเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนถอดตอนอะไรเลยนะครับ
เนี่ยครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่เลยทรงอันนี้ก็จะเป็นอาร์มยืด2นิ้วนะครับ แล้วก็แปลงเป็นดัมหลังนะครับเพิ่มความ เบาของ รถไปนะครับนี่ ลื่นๆครับนี่ดัมหลังก็จะลื่นๆเลยครับ โซ่ก็ตรงนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมก็จะใช้ บูทอลูมิเนียมนะครับนี่อันนี้เป็นตัวกลางนะครับ แล้วเอ้ยอันนี้เป็นตัวสั้นสุดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกลางนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับ ดำหลังครับเฟียวๆครับ ใช้งานได้ นี่ก็จะเป็น แบบใหม่นะครับเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า อะไรเนี่ย เกียร์โยงดำนะครับนี่ประมาณนี้ครับ โช้คก็ โช้คใหม่นะครับสูง255มิลครับทรงก็จะประมาณนี้ครับ งบประมาณอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับนี่เหลือแต่โช้คหน้าครับยังไม่ได้ลงนะครับผมจะเปลี่ยนโช้คหน้าด้วยครับ ทรงตัวนี้ก็
ประมาณนี้เลยครับ ทรงเดิมๆครับผมชอบสไตล์นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยว รอบต่อไปผมจะ เอา125ผมมาปลูกครับคันนี้นี่คันนี้ระบบหัวฉีดครับแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ